ค่ะชุดหนึ่งต้องทำสามต้องต้องต้องทำสามแผ่นและเขียนเหมือนกันหมดทั้งสามแผ่นนะคะ
อ่าครับ
นี่นี่ เอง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 เข้าใจนะ
ครับ
เอ่อคำว่าจี้กงฮกเหลงอ่ะ
อ่า
โอ้มากงปอหอกงปอหอ ซื่อฮวกจุ้ย ซื่อฮวกจุ้ยจุ้ยฮวกจุ้ยฮวกจุ้ยจี้กงว่าฮกทอหอจี้กงว่าฮกทอ ตั้งจิตดีๆนะ
ครับ
แล้วเองก็จะตั้งอยู่ตรงนี้นะ
อืม
จะเขียน จี้กงนะจี้กงฮวกเหลง
อ๋อโฟลิง
เขียน
อ่า
ฝา ฝ่าฝ่าลิ่ง
ฝ่าลิงอ่าอ่า
นะ
อืม
นึกออกนะ
อืม
นึกออกนะ
เนาะครับ
เออเองเขียนในสมองก่อน
ครับ
เขียนแล้วว่าจะเขียนยังไงเขียนยังไงเขียนเพราะว่าเวลาเราจุ่มลงไปนะ
อืม อืม
ตอนนั้นตัวเรา
อืม
จีกงนะ อีหยุดไม่ได้นะ
ครับ
หนึ่งตัว แล้วก็จุ่ม
ครับ
กง
อืม
พวก
อืม
เหลง
อืม
อันนี้หูผ้านะคะ
อ่าเลยก็จะวนสามที
สามที
วงสามทีวงวงสามทีตรงนี้เลยก็จะแต้มเลย วงสามที
อืม
จี้กงฮุก อากง ฮวบเล้งปะอ๋อหอ
ครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ อืม
นี่ก็จะเสร็จหนึ่งใบละ
ครับ
ทีนี้จะเขียนอีกหนึ่งใบ เข้าใจเนาะ
อืมเข้าใจ
นี่นี่ให้มี
ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
เองก่อนว่าเขียนยังไงตรงนี้ยังไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย จะคุกเข่าก่อนก็ได้จะนั่งสมาธิก่อนก็ได้ให้ให้ให้จิตได้ใจ ทางอากงให้เรียบร้อย
แต่พออีกวันหนึ่งโอ้ยบ่ไหวแล้วไปแล้วเรามาปิดกันปิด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 ปั๊บปั๊บปิดปั๊บปั๊บเหงาเนาะ เอ้าไม่ว่ามันเหงาเลยก็ถ้าตัวมันเหงามันมันขำล่ำน้อยสิ
บอกกล่าวนะว่าตรงนี้ชื่ออะไรนะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ จิ้วนี่เสร็จปั๊บแล้วก็หนึ่งใบหนึ่งใบเองก็จะ มามาไว้ข้าง แล้วก็ก็เขียนต่อทีละใบสามใบพร้อมเลยก็จะเชิญผู้มา
ครับ
เข้าใจนะ ดูดีๆพอดูดีๆจะเริ่มอีกจะตีนะสมมติว่าเราจะเริ่มแล้วนะอีกจะตี
ครับ
เองก็จะเริ่ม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 จะเรียบร้อยแล้วก็ตี
ครับ ที่ เรียบร้อยหนึ่งใบตีหนึ่งครับ
ไม่ใช่
เรียบร้อยทั้งหมด
สามใบ
ครับ
ทั้งใบพออีกสามใบปั๊บก็ตีแป้ง
ครับ
แล้วทีนี้ก็เชิญผู้เขียวมา
ครับ
ผู้ตรงนี้มา
อืม
ผู้ตรงนี้มาก็ตั้งใหม่เป้ง
อ่าเก็บเหมือนเดิม
เขียนจนเรียบร้อย
อืม
เป้งเรียบร้อย
ครับ
พอสุดท้ายเราก็เสียเสียหมายความว่าขอบคุณที่อาอากงให้อะไร
ครับ ครับ
เราก็ไปใส่เข้าใจนะ
เข้าใจ
ได้
วิชุลิง ขอให้คุ้มครองวิชุลิงผู้ใดอุปสรรค บารมี ขอจิตเมตตาเอ็นดู ทำผลให้ จะใส่
เขียนเขียนตรงนี้ก่อนนะ
อ่ะเห็นตรงนี้ก่อน
แล้วค่อยทีหลัง
ป่าตอนนั้นคือยังไม่สำเร็จ
เป็นเป็นชุดอ้อส้ม
เป็นไม่สำเร็จจะเป็นชุด
แต่ละปะปะปะ
ชุดชุดชุดเทาชุดเหลืองจะเป็นยังไม่สำเร็จแต่ท่านท่านสำเร็จแล้วสำเร็จที่เป็นนั่นนะที่เรียกว่ามีอิทธิฤทธิ์มีอะไรอะไรต่างๆเนี่ยคือสมัยบรรเพ็ญแล้วออกออกออกทุออกออกธุดงค์ช่วยคนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นชุด
เป็นปะเป็นปะ
ชุดปะ รองเท้าเหมือนกัน รองเท้าที่เขาจะใส่ต้องต้องมีหัวขาดต้องมีข้างๆขาด
南无济公活佛祖师，南无济公活佛祖师，南无济公活佛祖师，佛法保平安。哦。
บางคนยังนึกว่าโอ้จะไปเอารองเท้าดีๆไม่ให้อากงใส่ เสร็จเลย มันไม่ใช่ต้องรองเท้าที่ขาด
ขาดขาดเลย
พัดถ้ามันบอกไม่มีรูไม่มีซี่ใช้ไม่ได้ ท่านมีเอกลักษณ์ของท่านผ้ามีปะมีนี่ถึงจะศักดิ์สิทธิ์
南无济公佛祖师，南无济公佛祖师，南无济公佛祖师，南无济公佛祖师。平安。南无济公佛祖师，南无济公佛祖师，南无济公佛祖师。哦。
ของท่าน เก้าเรา
南南无济公活佛祖师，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 佛法保平安。哦。
นอนชื่อไป เวลารับต้องนอนชื่อ
啊，ครับ
รับด้วยสองมือ
ครับ 南无济公活佛祖师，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 佛法保平安。哦。南无济公活佛祖师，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 佛法保平安。哦。
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
จะจะเราให้จะ พาดตรงไหนเอาเอามันพาดให้พาดให้
อ๋อ
ตรงตรงอะไรก็ได้ เราจะให้ให้นิดหนึ่งไม่ไม่จะพับให้เผาอ่ะเผาแล้ว
ครับ
มีเดี๋ยวมึงตรงนี้ติดตามไปนะ
ครับ
ไว้เผาแล้วก็ทำเป็นน้ำมนต์
น้ำมนต์
นี่จะเขียนที่หน้าบ้าน
อ๋อหน้าบ้านนี่
หรือเขียนในบ้าน
ครับ
นี่ก็จะเฮง
อ๋อ เข้าใจ
ใช่ไหม
ครับ
นี่ก็ไว้มอบให้เอง
ครับ
สำหรับไว้เขียน
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
อันนี้สำหรับใบหวย
ครับ
อันนี้อันนี้ แชร์ฮูเนี่ย
ครับ
ถ้าให้ติดตัวก็ได้
ไปที่ตัวได้
อันนี้อยู่บ้านไปติดที่บ้าน
ครับ
ติดที่บ้าน
อืม
ที่จะไว้เป็นหิ้งพระหรือว่าติดที่หน้าบ้านของเราหรือว่าจะติดบ้าน
ครับ อืม
เข้าใจไหม
ครับ
อันนี้ติดบ้าน
อืม ครับ
อันนี้ให้ เก็บไว้ที่ตัว
ครับ อืมเข้าใจ
เข้าใจเนาะอันนี้ห่วยแล้วก็
อ่าอันนี้คือที่สามสามใบครั้งเดียว
เข้าใจนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่อีมึงมึงมึงอยู่กี่วัน
อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
ครับ
ก็อีจะเป็นว่า ถ้าหนึ่งอาทิตย์มีวันละสาม เอาอย่างนี้หนึ่งอาทิตย์นะเองป่วยสามใบเนาะ
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเองต้องพรมสามสามวัน
สามครั้ง
สามวันไม่ใช่สามครั้ง
สามวันสามวัน ครับ
สามวัน
สามวัน
นะเข้าใจนะ
ครับอืม
อันนี้ไปถึงไปปิดก่อนได้
ครับ
นะ
อืม
ไปปิดที่เอ่อที่ในในที่บูชาเป็นพระบูชาไปปิดก็ได้
ครับ
นะหรือจะไปใส่กรอบเป็นที่บูชาก็ได้
อืม ครับ
นะอันนั้นอันนี้ให้สองใบ
อืม ครับ
อันนี้ไว้ติดตัว
อืม ครับ
จะพกตัวไปไหนก็พกตัวได้
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็ทำน้ำมนต์
ทำน้ำมนต์ครับเข้าใจ
เข้าใจเนาะ ทีนี้เองก็คุกเข่าคุกเข่า
อืม
คุกคุกเข่าแล้วก็บอกเราอันนี้อันนี้อันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ก็ขออนุญาตอันนี้อันนี้อันนี้
ครับ
พอทำเรียบร้อยก็ขับเท้าเสีย
ครับ
คุณที่ท่านให้ประทานอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะ
อืม เข้าใจขอให้พ่อจีกงประทานพรคุ้มครองและได้ช่วยนี้ขอโหนี่ครับขอให้ประกอบวิธีและสมบูรณ์ขอให้พี่ชายให้พ้นจากเขียวกัน
ขอน้ำสักขวด
ขอปากกาอันนี้ให้กับเราสิไปทำพิธี
ขอเสียงดังด้วย
แก้ไขช่วยเหลือขอให้ทำปากกานี้ขอให้ไป
เองพูดภาษาทางเองก็ได้นะ
จีนภาษาจีน
อ๋อ
ภาษาจีน
ภาษาจีน
这个请
หรือภาษาทางท้องถิ่นเองอะ
啊，请济公活佛祖师赐恩给弟子啊毛笔来啊啊修法啊，帮助其他人渡难关、渡苦难、保平安。สาธุ
三扎三扎三扎ไปกินเจนะเขาตั้งนั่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 งเดี๋ยวก็กล่องจะขึ้นละตึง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 
啊，济公活佛祖师来保佑黄春龙先生，啊，信徒黄春龙先生，啊，平安，啊，度过一切的灾难，一切的啊苦，啊，然后请黄春龙先生啊继续做功德。
อะไรปลาปูแล้วมาตั้งตรงนี้ก็ได้
ขอบารมีพ่อจีกงประทานพรมาทำพิธีประกอบพิธีให้สำเร็จสมบูรณ์ให้กับมาคุ้มครอง
ภาษาจีนเลยภาษาจีนเลย
来保佑啊黄春龙啊平安出入平安啊家和万事兴。
唵，南无济公活佛祖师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 ，佛法保平安啊！萨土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 。来紫阳阁，
จิอะ จิ
今天来紫阳阁，呃，济公活佛啊，来添油啊，点灯给呃皇家历代祖先。啊，还有，呃，皇家，呃，冤亲债主啊，给原谅我们一切的过错，然后呃，前世或今世所犯的错，啊，我们不再犯错，然后会做更多的功德回向给啊皇家历代祖先，啊，祈求啊大家平安、幸福、快乐。
เราก็ต้องวิ่งกลับมาดู พอเขาเข้าไปนั่งคุยก็จะมาโชว์
南无佛，南无法，南无僧，南无济公活佛祖师，大慈大悲救苦救难，南无济公活佛祖师，佛法保平安。
ถึงแม้ตาเราดี ถ้าไม่มีแสงสว่าง ตาเราก็มองไม่เห็นชัดเจนฉันใด ภายในตัวเราต้องทำให้เกิดแสงสว่าง คือมีปัญญา รู้ผิดรู้ถูกตรงไหน รีบแก้ไข ชีวิตไม่หลงทาง พบสันติสุขแน่นอน สาธุ
สาธุ。